ผู้ใช้ Facebook เอมิกาได้โพสต์เรื่องราวลงในกลุ่มนักเขียนนิยาย ซึ่งเป็นภาพหมึกแห้งย่างเสียบไม้กับถุงกระดาษรีไซเคิล แต่ชาวเน็ตได้มีการโฟกัสไปที่ถุงกระดาษ ซึ่งเป็นเนื้อหานิยายอีโรติกแนว 18+ โดยระบุว่าคุ้มนะคะ ซื้อปลาหมึกได้อ่านนิยายเป็นของแถม ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวมียอดแชร์มากกว่า 4,100 ครั้ง มีชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แซวเป็นจำนวนมาก เช่น มีคำตั้งเยอะ ดันไปอ่านโดนคำนั้นอีก นวลนาง อ่านนิยายพร้อมกลิ่น แผนการตลาดใหม่แห่งวงการหมึกบด เพิ่มความแซ่บ 100%